เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SWAXX <laughs> นะครับผมเห็นน้องคนหนึ่งเขาบอกอยากอยากให้วากไงผมก็เลยวากให้ น่า <laughs> รำคาญชิบหายเลยวันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับ <laughs> คุณผู้ชมน่าจะเห็นอะไรใช่ไหมนี่แหละสิ่งนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในบอสอ่าบอสหมาป่าเลยคุณผู้ชมผมได้ทำการ test bug นิดหนึ่งคือผมไปดูต่างประเทศมาแล้วมัน ทำได้วะ <laughs> ทำได้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งมันต้องกะจังหวะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมจะเรียกว่าสอนดีไหมอ่ะผมไม่ชัวร์ว่ามันควรจะทำหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีโอกาสโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อันนี้มาทำให้ดูขำๆนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีด้วยและเดี๋ยวผมก็จะสู้ให้ดูด้วยว่าถ้าเรามาอยู่ไอ้ด้านล่างเนี้ยเราจะสู้หมาป่าได้หรือเปล่าซึ่งบอกไว้ก่อนว่าตัวธนูอย่างเดียวได้หรือว่าตัวอื่นเนี่ยมันยิงทะลุไม่ได้นะคุณผู้ชม แต่ไม่แน่ว่าน้องคีหรือว่าบาบาร่าเนี่ย อาจจะทำได้ <laughs> เห็นใช่ไหมคุณผู้ชมมันระเบิดด้านบนเว้ยโอเคแต่เวลาเราเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณผู้ชมห้ามทำนะคุณผู้ชมห้ามกด spacebar ถ้าคุณผู้ชมกดครั้งเดียวปัก อ้าว อ้าวได้เหรอ อ๋อไม่ได้ห้ามกดเดินพร้อมกับกด spacebar นะแต่ถ้าอยู่เฉยๆกด spacebar ได้นะคุณผู้ชมโอเคเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปในจุดจุดหนึ่งที่มันสามารถมุดลงไปด้านล่างได้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราเดินมาอยู่ในลานบอสเนี่ยเราเดินมาข้างหน้าเราจะเห็นหัวหมาป่าใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ปีนตรงนี้เลยนะ ลาลาลาตอนนี้ผมปรับเป็นภาษาจีนแล้วนะภาษาจีนน่ารักดี <laughs> จะได้ไม่จำเจนะคุณผู้ชมลองเปลี่ยนมาดูได้เสียงภาษาจีนก็น่ารักเหมือนกันแต่ผมไปปรับเสียงเกาหลีแล้วมันฟังไม่ได้ <laughs> มันไม่เหมาะเลยนะกับเกมนี้โอเคชึบอ่ะเราปีนขึ้นมาด้านบนเลยใช่ไหมเราจะอ้อมมาตรงนี้อ่าด้านด้านด้านนี้เลยคุณผู้ชม ผ่านขอนไม้มาหนึ่งขอนใช่ไหมมันจะมีหลุมตรงนี้คุณผู้ชมจำต้นไม้นี้ไว้ก็ได้นะด้านหน้าอืม เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นหลุมอย่างนี้จริงๆตัวละครอื่นมันก็สามารถบักได้แต่ว่ามันค่อนข้างกะจังหวะยากมากๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ใครที่มีน้องแบบ โลลิเตี้ยๆหน่อยก็อาจจะได้เปรียบนิดหนึ่งนะก็เราสามารถแบบเดินเข้ามาเลยใช่ไหมแล้วเราก็จะกดปีนอ่ะมันต้องเข้าไปอ่ะ เดี๋ยว ทำไมน้องมาติดอะไรตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนโอเคได้แล้วให้น้องกดปีนมาเนี่ยมันจะบักขึ้นมาแบบมุมนี้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชมสังเกตแบบว่ามันจะมีแบบ มันจะยกตัวขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะให้เราแบบว่ากดอ่าด้านซ้ายกดอ่าเดินทางซ้ายนะนิดหนึ่งให้ได้มุมประมาณนี้แล้วกด spacebar ปุ๊บมันจะมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เราก็จะหันมุมกล้องมาทางด้านขวาของตัวน้องแล้วกดอ่าเดินลงนิดนึง หามุมที่มองเห็นน้องอ่ะประมาณนี้ตอนนี้เราเห็นน้องแล้วใช่ไหมแล้วกดลงมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะ น้อง <laughs> น้องนั่งแล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้จริงๆมันต้องให้ขาจุ่มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมนิดนึง อ่ะ นี่ไงขาจุ่มประมาณนี้นะคุณผู้ชม ให้น้องขาจุ่มประมาณนี้ แล้วก็เอาให้หัวแบบพ้นพ้นหินนะคุณผู้ชม อ่ะ ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็กดเดินยาวได้เลยนะ เออ กดซ้ายยาวได้เลย แต่บางทีมันอาจจะแบบหลุดบั๊กแบบเด้งออกมาก็มีนะคุณผู้ชม แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะโฟลว์แล้วเพราะว่าผมมานั่งทำสักพักหนึ่ง อ้าว <laughs> โฟลว์แล้วเป็นยังไงอ่ะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าผิดพลาดนิดหนึ่งคือมันจะเด้งออกมาเลยมันต้องกะจังหวะนิดหนึ่งเนาะ ก็จังหวะที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นจังหวะที่มันดีแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าไปถ้าคุณผู้ชมมานั่งทำเองเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเนาะในการเข้าใจอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะเรากดขึ้นมาให้มันแบบผุดนิดนึง อ่ะให้มันผุดประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็กด spacebar พร้อมกับปุ่มเดินด้านซ้ายชึบอ่ะมาอย่างนี้แล้ว อ่า <laughs> โอเคกดลงมาให้น้องเอาขาจุ่มดินโอเคประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ ไปเลย เดินยาวไป แต่ถ้าอยากเอาชัวร์เนี่ย เอาสักประมาณหญ้าตรงนี้ได้มั้งแล้วกด spacebar ไปเลยเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะได้ไหม spacebar อ่าได้ต้องกด spacebar ตรงอ่าหญ้าสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมน่าจะได้เราก็จะมาอยู่ประมาณนี้พอดีแล้วเราก็กดปุ่ม X อ่าเราก็จะลงแล้ว <laughs> ง่ายไหมคุณผู้ชมง่ายไหมเออง่ายนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองมาสู้กับบอสดูคุณผู้ชมน่าจะอยากรู้ว่าเวลาเราสู้กับบอสเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> เอาละเดี๋ยวผมจะดูด้วยว่าบอสสามารถตีเราได้หรือเปล่านั่นเองเนาะ <laughs> ปั่นๆดีกว่า <laughs> แต่อย่ากดปุ่ม spacebar เวลาเดินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะมุดขึ้นไปชึบย่าออกมาแล้วเย่ หมาป่าออกมาแล้ว <laughs> อย่าหาทำ <laughs> เอเย่ตีได้ปะเขาตีได้ปะผมอยากรู้อะ เขาเหมือนไม่เห็นเรานะ ดูดิคุณผู้ชมเหมือนเขาไม่เห็นเราอะ เออตี อ่ะได้ เอาแล้วเริ่มตีแล้ว ตีดิ เขาไม่ตีนะ เหมือนเขาไม่เห็นเราอะ แต่ว่าเลื่อนรถนิดเดียวเองอะแล้วถ้าโยนปุกกะปุกกะปูเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
又闯祸了。
โอ้ย <laughs> อ้าวโดนตีได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า
眼睛睁不开了。
โดนกระทืบตายเลย อย่าพึ่ง ผมต้องหลบแป๊บนึงคุณผู้ชม เออเออ ว้าย ใจเย็นใจเย็น เออปีนได้อยู่ ว้ายทำอะไรไม่ได้หรอกอ่อน <laughs> ปีนขึ้นแป๊บนึงคุณผู้ชมไปบั๊กใหม่ คือมันโดนตบได้นะ จะเรียกว่าดีหรือไม่ดีวะเนี่ย <laughs> โอ้โห คือโดนตบได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปบั๊กใหม่แป๊บนึง เอาล่ะทีนี้เราก็มาอยู่ด้านล่างเลยนะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะลองสู้อีกสักรอบดีถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำนะ เขาตีปะเอาตีอยู่นะ แต่ก็มีน่าจะมีโอกาสโดนนะคุณผู้ชมก็ต้องระวังนิดนึง
酒的味道
เนี่ย คือถ้าเขาฟาดทีก็มีโอกาสโดนเช่นกัน โอเคผมไม่ไหวแล้วไม่บักก็ได้ฮะไม่บักก็ได้ฮะ มันทำไมมันทำไมแค่ไอหมาป่าหน้าโง่ฮะคิดว่าเจ๋งอย่างนั้นเหรออืม อืมหมื่นหมื่น เอาไม่โดนเลย <laughs> โหได้แค่นี้เหรอ เป็นแค่เหมียวง่าวอย่ามาห้าวได้ไหม ฮะ ตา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  เป็นแค่เหมียวง่าวอย่ามาห้าวนะครับ
哦，
โอ้ยตีกระว่าวโอ้ยอ่อนจังเลย วาย โดนด้วย นี่แน่ไม่โดน <laughs> บาบาร่าบาบาร่าบาบาร่ามานิดนึง
我会保护大家。
โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วเก่งจัง เก่งจังตังอยู่ครบ <laughs> ตีคำขำตีคำขำเอง
起来吧。
อย่าเพิ่งโกรธดิเฮ้ยบอกว่าตีคำขำ ว้าย โลกหกนี่มันโหดจริงว่ะคุณ มันตีไม่เข้าเลยอ่ะ
哦，嘿，
ผมต้องบัฟน้ำอ่ะบัฟน้ำแล้วก็ชูด ตูม
棒棒炸弹！
โอ้โหเอาอีกแล้ว นี่อันตีมาแล้ว ยาย ชึบ ปลาเข้ากระหม่อม <laughs> ปลาเข้ากระหม่อมนี่แน่ นี่แน่ ว้ายเขาวิ่งแล้ว มาเร็ววิ่งมาอืมหลบหลบหลบ
大家加油哦！
หลบด้วยท่าไม่ตายบาบาร่ามาดิ มาเร็ว เราต้องแบบกะจังหวะนิดนึงเนาะพอเขาจะวิ่งแล้วเราก็วิ่งก่อนเลยนะ <laughs> อ้า ชิวจัดเลย จริงๆบอสหมาป่าก็ไม่ได้ยากนะคุณผู้ชมแค่คุณผู้ชมรู้ทริคนิดหนึ่งก็สู้ได้สบายๆแล้ว ได้เวลาพัดเต็มเหนียวว้าย เอ อุ้ยเฉียวเฉียว หมาป่านี่ก็ดีนะเวลาเขาตบแล้วเขาจะกวาดไอ้ไอ้ลูกเล็กๆหมดเลยอะ <laughs> โคตรดี เอาละน่าจะใกล้เฟสสองแล้วคุณผู้ชมวิ่งก่อนเลยนี่ อืมดัก <laughs> คอเชล ยังไงต่อ วิ่งมาแล้วหลบอืม ยังไม่จบอีกวิ่งไม่เหนื่อยเหรอ ปะกะปู มาแล้วมาแล้ว เอาล่ะได้เวลาใส่เต็ม ตุ่มตุ่มตุ่ม โอ้ยห่อแล้ว <laughs> ห่อแล้วล่างสองมา ปูปูปู อุ้ยจังหวะเนี้ยรีบตีเลยคุณผู้ชมจังหวะฟรีจังหวะฟรียูทจังหวะฟรียูท น่าจะตีได้สองทีแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอ้า โอ้ นี่ไงว้าย ขอ อุ้ยผ่าแล้วไอ้ผ่าเนี่ยหลบยากนิดนึง โอ้ยขอขอบัฟบาบาร่าบัฟบาบาร่าใส่เต็มสูตรแล้วอ้าใส่เต็มสูบ เออ เออ จังหวะจังหวะมืนจังหวะมืนจังหวะมืนตีรัวๆว้าย จังหวะมืนจังหวะมืน โอ้โหปัดหางปัดหางอีกแล้ว ปัดหางอีกแล้วอืมตีตี ว้าย นี่ไงหือหือ บัฟน้ำหน่อยบัฟน้ำ ว้าย อ้าวโหเต็มเต็มเต็มหน้าเต็มตาอันติมาแล้ว ตายชนะแน่ป้าบ ว้ายจะตายแล้วน้องจะตายแล้วน้องตายไม่ได้นะเอาน้องตาย ชิบหายแล้ว
失败了。
ชิบหายแล้วคุณ น้องตาย ว้าย
我真是个
อ้าวชิบหายแล้วตายทั้งตีเลย
不称职的团长。
แป๊บแป๊บคอ <laughs> ตายทั้งตี้เลยโอ้โหเฮ้ยเราหกก็โหดอยู่นะคุณผู้ชม เอ๊ะมันต้องเจอบัฟบัฟมาหาหน่อยฮะ
我会保护大家。
น้องเกิดใหม่แล้ว โดนกระทืบน้องกระทืบกระทืบ เออกระทืบตายไปเลย ถึงกับแข็งกันเลยทีเดียวเอาล่ะมาสุ่มกันว่าผมจะได้อะไรคุณผู้ชม เย็บ มาของทองออกสองอัน เยี่ยมไปเลย โอ้หางหมาหางหมานี่ผมต้องการเซตกราเดียนเดี๋ยวเรามาดูออฟกันว่าออฟจะดีหรือเปล่านะคุณผู้ชม อ่าฮ่า อ่าซื้อโหของทองผมก็เยอะแต่ที่เห็นเนี่ยขยะก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ความคริโอ้โห โคตรดีอันนี้แหละคือสวยมากคุณผู้ชม <laughs> ดีดีดีโหใช้ได้สวยมากสวยสวย ความแรงคิอัตราคิแต่ถ้า แบบว่าอัปเกรดไปแล้วถ้ามันไปออกป้องกันนี่คือเฮียมากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วมาดูอ่าเซตไอ้นี่บ้างอ่าอันนี้ก็เฉยๆนะไม่ค่อยสวยมากแต่ว่าใช้ได้อยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับการบั๊กในบอสหมาป่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าอย่าหาทำดีกว่าเพราะว่ามันก็ตีเราได้ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตีไม่โดนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า damage มันก็ลงมาด้านล่างถ้าข่วนครั้งหนึ่งก็คือแบบเด้งมาด้านบนเลยอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็ลองไปหาทำกันได้เพิ่งบอกไปว่าอย่าหาทำ <laughs> นะก็ลองไปทำแบบสนุกสนุกอ่าหยอกล้อเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองเนาะก็วันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ keep SWAXX เจ๋งในแบบตัวคุณเองแล้วไว้เจอกัน See ya.